สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต2เรื่องชื่อเกียรติก้องเกรียงไกร แดนยิ่งใหญ่องค์พระธาตุนาดูน
รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 เป็นกรอบการดำเนินงานการบริหารการศึกษาของสถานศึกษาและกลุ่มงานในสำนักงาน โดยมีสาระสำคัญเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายการให้บริการ ตัวชี้วัด ยุทธศาสตร์ ผลผลิต โครงการ และกิจกรรม ในวงเงินงบประมาณจำนวน 5,197,000 บาทถ้วน เพื่อดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ 1. ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ได้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ส่งผลให้ 1.1 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ค่าคะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้าน 51.44 1.2 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ผลคะแนนเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระ 37.89 1.3 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ผลคะแนนเฉลี่ย 4 กลุ่มสาระ 31.97 2. ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา 2.1 ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการตัวชี้วัด 4 มิติ KRS คะแนนเฉลี่ย 73719 อยู่ในระดับคุณภาพ 2.2 ผลการประเมินตัวชี้วัด การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการภาครัฐ สู่ระบบราชการ 4.0 PMQA คะแนนเฉลี่ย 4.8450 อยู่ในระดับมุ่งสู่ระบบราชการ 4.0 2.3 ผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อยู่ในระดับดีมาก 2.4 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ร้อยละ 98.53 มีระดับความโปร่งใส ระดับ AA 2.5 ผลการติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการ คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ 3.86 ระดับคุณภาพดีมาก 3. ด้านการนำเข้าโครงการในระบบติดตามและประเมินผลแห่งชาติ eMENS 3.1 โครงการตามแผนปฏิบัติการจำนวน 23 โครงการ ในวงเงินงบประมาณจำนวน 2,002,221 บาทถ้วน 3.2 โครงการตามภารกิจสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 21 โครงการ ในวงเงินงบประมาณจำนวน 2,223,132 บาทถ้วน